Brunch time วันนี้นัดเพื่อนๆ High School นะคะ มากิน brunch กันที่ APP หรือ All Purpose แถวลาดพร้าว 71 อาหารเขาจะเป็นแนวอิตาเลียนฟิวชั่นนะ และบรรยากาศภายในร้านคือดีมาก homey สุดๆ เรามาถึงคนแรกนะเลยสั่งพีชมัทฉะลาเต้รอเพื่อนๆ มัทฉะเขานัวนะ แล้วหอมกลิ่นพีชอ่อนๆ คือดีอะส่วนอิงนัดทุกคนบ่าย3นะ มาดูกันว่าจะถึงกันกี่โมง โอเคมากันครบละถือว่าไม่ late มาก แล้ววันนี้พวกเรามากินเมนูใหม่ของทางร้านกัน เริ่มด้วยสลัดที่กินง่ายมากเบคอนชิ้นใหญ่ซอสหอม honey mustard ต่อด้วย puff sausage และผักขม ที่กินคู่กับชีสซอสหอมทรัฟเฟิลอ่อนๆและไฮไลท์ของเรา Parma ham พิซซ่าชีสยืดมากและ Parma ham ชิ้นใหญ่ ซึ่งอิงชอบมากแป้งเขาจะออกแนวหนึบๆ และเป็นแป้งสดอบใหม่ทุกออเดอร์เลย อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้สั่งมากๆ คือ mascarpone cheese and Parma ham เสิร์ฟคู่กับ fresh pizza bread ตัวชีสคือ creamy และหอมมากกินรวมกันทุกอย่างพร้อมกับแป้งพิซซ่าสดคือเข้ากันสุดๆ ใครแวะมาบอกเลยว่าเมนูนี้คือห้ามพลาด ต่อกันด้วย vongole มิโซะ butter white wine หอยเขาสดนะและรสชาติคือทำถึง ส่วนพาสต้าเราสั่งเป็นสปาเกตตี้เส้นหมึกดำ ซอสเขาเป็นแนวมันกุ้งมาพร้อมกับกุ้งย่างตัวใหญ่ๆ ทุกคนคือ enjoy eating สุดๆอิงว่าเขาทำถึงนะ คือเป็นอาหารอิตาเลียนที่อร่อยมากและไม่เลี่ยน และเราก็ตบท้ายด้วยของหวานกับทีรามิสุทั้งเนียนนุ่มละมุนรสชาติเข้มข้นไม่หวานเกิน ใครอยู่แถวนาคนิวาสลาดพร้าวก็แวะกันมาได้นะที่ร้าน APP